สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสารกำจัดวัชพืชนะครับตัวนี้ก็เป็นสารกำจัดวัชพืชออร์แกนิกนะครับของบริษัท SV BIOTECH นะครับผม ตัวนี้ยี่ห้อของเขาก็คือ Herbitech นะครับเป็นสารกำจัดวัชพืชออร์แกนิกสูตรน้ำประเภทเผาไหม้นะครับ เป็นสารสกัดออร์แกนิกจากธรรมชาติ 100% นะครับทำการฉีดพ่นไปแล้วจะเห็นผลภายใน 24 ชั่วโมงนะครับหรือถ้าเกิดว่าแดดร้อนจะจัดนะครับก็จะเห็นผลไวมากนะครับภายใน 6 ชั่วโมงก็จะเห็นผลแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับไม่มีสารตกค้างในสิ่งแวดล้อมนะครับผมไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์และแม่น้ำลำธารนะครับผมสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะให้เห็นผลที่ดีและรุนแรงนะครับเราต้องผสมตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นน้ำยาไนโตรอนซับฟักเทนนะครับผมเป็นสารจับใบธรรมชาติชนิดน้ำนะครับผม ผสมร่วมกันนะครับ2อย่างนี้นะครับจะได้ผลดีมากๆเลยนะครับ SV BIOTECH นะครับก็ไม่ได้มีแค่น้ำยา2ตัวนี้นะครับก็มีน้ำยาต่างๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฆ่ามดเพี้ยแมลงนะครับหรือว่า น้ำยา บำรุงพืชพันธุ์ต่างๆนะครับมีอีกมากมายนะครับที่เป็นออร์แกนิกนะครับไม่มีสารเคมีนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของ2ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่น หญ้าของเราเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนการผสมน้ำยากันเลยนะครับ ถังน้ำยาที่ผมใช้ฉีดนะครับก็บรรจุได้15 ลิตรนะครับผมเดี๋ยวผมจะผสมแค่10 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการใส่น้ำเข้ามาในถังแล้วนะครับ เป็นน้ำก๊อกทั่วไปนะครับจำนวน10 ลิตรครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยา Herbitech กันก่อนนะครับก็เป็นประเภทเผาไหม้นะครับ อัตราส่วนการผสมนะครับผมก็ ถ้าพืชปกคลุมไม่หนานะครับก็200ถึง300มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผมถ้าเกิดว่า วัชพืชปกคลุมหนามากนะครับก็300ถึง400มิลลิลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ นี่นะครับผมก็จะใส่น้ำยาอยู่ที่จำนวนประมาณ150นะครับเพราะว่าผมได้ใส่น้ำไปแค่10 ลิตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น สารจับใบธรรมชาติชนิดน้ำนะครับอัตราส่วนการผสมนะครับก็10 มิลลิลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ อันนี้ผมก็ จะใส่ไม่ถึง100นะครับผม อันนี้ก็เป็น ที่ตวงนะครับ100นี้ก็คือ10มิลลิลิตรนะครับผม200ก็คือ20มิลลิลิตรนะครับ ใส่เข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็คนน้ำยาให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมลุยแล้วครับ นี่นะครับก็เป็นพื้นที่ป่าหญ้าที่ผม จะทำการฉีดพ่นนะครับ อันนี้ก็ก่อนทำนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มฉีดพ่นนะครับเราก็ต้องสวมชุดอุปกรณ์ที่รัดกุมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะครับรองเท้าบูท หมวกแว่นตาแล้วก็กรองฝุ่นนะครับถึงจะเป็นสารที่ไม่มีสารเคมีนะครับเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับผม นี่นะครับผมก็ มาทำการ ฉีดพ่นนะครับ การฉีดพ่นหญ้าที่ถูกต้องนะครับเราจะไม่เดินหน้าฉีดไปนะครับผมเราจะถอยหลังฉีดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการถอยหลังฉีดนะครับเราจะไม่โดนสารที่เราฉีดพ่นไปนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินหน้าฉีดไปนะครับเราก็จะลุยสารที่เราฉีดพ่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการถอยหลังฉีดแบบนี้เราจะไม่โดนสารเคมีเลยนะครับผม สารกำจัดวัชพืชออร์แกนิกตัวนี้นะครับก็สามารถกำจัดได้ทั้งพวกหญ้าใบแคบนะครับ ชนิดต่างๆหรือว่า หญ้าใบกว้างนะครับชนิดต่างๆก็สามารถกำจัดได้นะครับอย่างเช่นพวกสาบเสือตำแยนะครับ หรือว่าพวกเฟิร์นนะครับก็สามารถกำจัดได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับผมเพิ่งฉีดเสร็จไป1ชั่วโมงนะครับผมมาดูก่อนนะครับหญ้าของเราเริ่มเหี่ยวแล้วก็แห้งแล้วนะครับตอนนี้แดดก็ร้อนยังจัดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่นะครับหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หญ้าใบกว้างนะครับเริ่มเหี่ยวแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหญ้าใบแคบนะครับหญ้าใบแคบนะครับก็เริ่มเหี่ยวแล้วก็เหลืองแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมารับชมผลงานอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไป6ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลาก็5โมงแล้วนะครับ นี่นะครับก็หลังจากผ่านมา6ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้หญ้าของเราก็เริ่มแห้งเหี่ยวเฉาแล้วครับแล้วก็ใบไหม้ไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ ใบไหม้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของตรงนี้ไม่ได้ฉีดนะครับผมเพราะว่าใกล้ต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับใบไหม้แห้งไปเลยนะครับเพียงแค่6ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นพวก หญ้าใบกว้างนะครับผมไปก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ หญ้าใบแคบนะครับ ถ้าเป็น พวก หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับผมตัวนี้ก็ แห้งไปก่อนแล้วนะครับ นี่นะครับเริ่มแห้งแล้วนี้หญ้าชนิดนี้นะครับก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ หญ้าใบแคบนะครับผมแต่ก็แห้งช้าหน่อยนะครับแห้งช้ากว่าหญ้าใบกว้างนะครับ ส่วนหญ้าที่เป็นเครือนะครับ นี่นะครับ หญ้าที่เป็นเครือพวกเครือตดหมานะครับผมนี่ครับเริ่มเหี่ยวแห้งไปตามๆกันแล้วนะครับใช้เวลาเพียงแค่6ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไป24ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับก็วันนี้เช้าวันใหม่นะครับครบ24ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูหญ้าที่เราฉีดพ่นด้วยสารกำจัดวัชพืชสูตรน้ำนะครับ Herbitech นะครับผมตอนนี้ก็ครบ24ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหญ้าที่เราฉีดพ่นไว้จะแห้งขนาดไหนนะครับจากที่เมื่อวานก่อนฉีดนะครับผมหญ้าของเราตรงนี้นะครับจะเขียวขจีเลยนะครับ นี่ก็24ชั่วโมงนะครับ ดูหญ้าครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าใบกว้างนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นลูกใต้ใบนะครับเริ่มเหี่ยวแห้งไปก่อนเขาแล้วนะครับ จากที่เมื่อวานตรงนี้นะครับเขียวขจีเลยตอนนี้ตัวหญ้าของเราเริ่มแห้งแล้วก็เหลืองแล้วนะครับผม ตรงนี้แห้งเหี่ยวไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หญ้าใบแคบนะครับ พวกหญ้าแห้วหมูนะครับผม นี่ครับ เริ่มแห้งแล้วก็เหลืองแล้วนะครับผม ดูกว้างๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนู้นก็เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับผม ตอนนี้แห้งไปแล้วครับ ไม่เหลือ ครับ แห้งไปหมดแล้วนะครับ นี่ไอ้พวกที่เป็นเครือนะครับ ก็เริ่มเหี่ยวแห้งแล้วนะครับผม นี่ครับ ดูหญ้าตัวนี้ครับ เริ่มเหลืองแล้วก็เหี่ยวแห้งแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ครับ เหี่ยวแห้งไปหมดแล้วนะครับ ที่เห็นเขียวๆก็จะเป็นพวก หญ้าที่มีเครือนะครับ ก็จะแห้งช้าหน่อยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมใช้เวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หญ้าใบแคบนะครับ หรือว่า หญ้าใบกว้างแบบนี้นะครับ ผมใช้เวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หญ้าก็จะแห้งเหี่ยวเฉาแบบนี้เลยนะครับ ผม สารกำจัดวัชพืชตัวนี้นะครับ ก็เป็นออร์แกนิกนะครับ ผมไม่มีสารเคมีไม่มีสารตกค้างนะครับ ใช้ 2 ตัวนี้ร่วมกันนะครับ จะได้ผลดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแดดร้อนจัดๆใช้เวลาเพียงแค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับหญ้าของเราก็จะแห้งเหี่ยวเฉาไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจสารกำจัดวัชพืชออร์แกนิกนะครับผมก็มีสารต่างๆอีกมากมายนะครับ ให้เลือกซื้อได้เลยนะครับ ซื้อได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใช้ดีมากๆเลยครับ